Outstanding Performance หรือผลงานที่สุดยอด ใครๆก็ทำได้ครับ แต่คุณต้องมีพื้นฐาน สาม ข้อ หนึ่ง. คือความเป็นผู้นำ ต้องนำให้ลูกน้อง มีความเป็นผู้นำจัดการงานได้ สื่อสารให้ทีมเข้าใจได้ในเป้าหมายเดียวกัน และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้นำต้องนำผู้นำ อันที่ สอง มีความเป็น lean ความเป็น lean คือการกำจัดความสูญเปล่าอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นที่คุณค่าที่ลูกค้าต้องการทำให้ทุกขั้นตอนมีคุณค่า และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันที่ สาม คือ mindset มีจิตสำนึกในการที่จะทำให้ดีทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มีความเป็นเจ้าของในงาน สาม ข้อนี้หัวหน้าจะดึงคุณขึ้นไป ลูกน้องจะเป็นคนดันคุณขึ้นไป เพื่อนร่วมงานจะเป็นคนประคับประคองให้คุณไปสู่จุดสูงสุด การมี outstanding performance จะส่งผลให้คุณมีรายได้ที่สูง มีตำแหน่งที่สูง มีคุณภาพชีวิตที่ดีสำเร็จได้ทุกคน แค่คุณคิดและลงมือทำพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง Outstanding performance ทำได้เสมอ แค่มี leadership มีความเป็น lean และก็มี mindset ที่ดี โชคดีครับ